Nissan teana สองร้อย XL Sport Minorchange เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ ได้สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำอีกต่างหากค่ะ ไฟใหม่แล้วนะคะ คันนี้ Minorchange แล้วค่ะ มีออยเกียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง คิ้วโครเมียมรอบคันค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลลายไม้รอบคัน เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ หกพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ หรูหราดูดีในราคาเบาๆค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ